สวัสดีครับ วันว่างๆในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นที่เขา เพาะเมล็ดอะโวคาโดถูกไหมที่มันเป็นเมล็ด แล้วก็เอามาเสียบไม้จิ้มฟัน แล้วก็แช่น้ำให้มันออกราก แล้วก็ไปเพาะใน ถุงดำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าผมเองผมก็ลองทำดูตามเขา เหมือนกับว่าอยากจะลองดูซิว่ามันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่านะครับ จริงๆวิธีการมันก็ไม่ได้ยากนะ เอาจริงๆ ผมเองผมก็ลองทำหลายต้นแล้ว แล้วมันก็ มันก็โตหลายต้นแล้วเนี่ยตัวอย่าง เห็นได้ชัดนี่ อันนี้คือต้นอะโวคาโดที่เพาะนะครับ เนี่ยเห็นเม็ดมันปะ ใช่ อันนี้คือพอแช่น้ำออกรากแล้วก็เอามาลงในกระถางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง นี่ ต้นอะโวคาโดนะครับ นี่ยังมองเห็นเม็ดอยู่เลย เห็นปะ ใช่ แล้วต้นนี้ ใหญ่หน่อยเพราะว่าน่าจะ หลายเดือนแล้วเหมือนกันตัวเนี้ยต้นเนี้ย ถามว่าระยะเวลานานแค่ไหนในการที่จะแช่เมล็ดนะครับ ก็ สักประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ รากมันก็จะเริ่มยาว แล้วมันก็จะเริ่มมี ใบแทงขึ้นข้างบนนะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่เขาทำมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ทำเสียบสามด้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หันก้นมันลง แช่ก้นมันลง แช่ให้ถูกทางนะครับ เพราะผมเคยแช่ผิดทางแล้วมันไม่งอกนะครับ คือแช่ก้นมันลงแล้วก็หัวที่มัน มันมันแหลมแหลมมนมนหน่อยให้หงายขึ้นนะครับ สามสี่ อาทิตย์มันก็จะออกราก แล้วเราสามารถเอาไปลงในถุงดำได้เลยนะครับ ผมว่า ผมเคยแช่ประมาณ หกเจ็ด เม็ดพร้อมกัน แต่ว่ารากมันไม่แทงออกพร้อมกัน ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความอ่อนหรือแก่ของเม็ดนั้นๆนะครับ แล้ววันนี้เองผมได้มาใหม่ แต่เป็นอะโวคาโดพันลูกกลมๆ แล้วมันก็ใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก เนี่ย ใหญ่มาก เขาแนะนำวิธีการก็คือให้นำมาแช่น้ำนะครับ แล้วก็ปอกปอกเปลือกออกให้หมดเลย ปอกเปลือกออกให้หมดเลย เขาบอกว่าถอดเสื้อมันออกนะครับ แล้วก็เราก็ปลูกลงในถุงดำ โดยการที่ให้ข้างล่างอ่ะ ฝังไปแค่ครึ่งลูก นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู เนี่ยมาแบบนี้เลย แล้วมันก็เริ่มมีรากออกมาแล้วอะ บางลูกเห็นไหม บางเม็ด ดูดิ ผมได้มาสี่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการปอกเปลือกมันก่อนดีกว่าว่า อ่า ให้มัน ให้ตัวที่มันคลุมเม็ดมันออกให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปลงถุงดำ เขาบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแช่น้ำนาน เพราะรากมันออกแล้ว ดังนั้นก็ลงถุงดำเลย ข้อสังเกตนะครับ ผมมองว่าหลังจากที่มันลงถุงดำไปแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะโตได้เร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะ เหมือนอันเนี้ย พอรากมันออกปุ๊บลงถุงดำไปสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์ขึ้นเป็นต้นสูงขนาดนี้แล้วฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีรูปที่ผมทำวิธีการแบบนี้แหละแล้วก็เอาไปลงปลูกที่สวนคุณแม่เอาไปปลูกให้ที่สวนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปท้ายๆนะครับว่าว่าลักษณะต้นเป็นยังไง ยอมรับว่าตัวอะโวคาโดมีหลายพันธุ์นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอแกะไอ้สี่เม็ดนี้ก่อนนะครับผมแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับ เอาละครับหลังจากที่ปอกเปลือกมันออกหมดแล้วนะครับทั้งสี่อันสังเกตว่ามันมีมันมีรากออกมาแล้วนะครับคิดว่าถ้าสมมติเอาลงดินมันน่าจะโต เร็วนะครับเขาบอกว่าสามอาทิตย์มันเพราะมันเป็นพันธุ์ที่ใหญ่ว่าสามอาทิตย์มันสูงแบบ เกือบสองฟุตเลยนะสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ เดือนครึ่งอะไรเงี้ยมันจะสูงขึ้นเร็วมากแล้วก็มันเป็นพันธุ์ที่เม็ดใหญ่ กว่า สังเกตที่ผมเคยได้มานะจะเป็นไซส์นี้นะครับแต่อันนี้คือไซส์นี้สังเกตเม็ด ต่างกันมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอ่อใส่ถุงดำดูนะครับแล้วอีกสัก สิ้นปีแล้วกันจะมาดูว่าสี่เม็ดนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีสิ้นปีนะครับเพื่อให้ดูว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วมันโตขึ้นเร็วอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า นะครับสี่เม็ดนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับอะโวคาโดอีกสี่ต้นของผมนะครับเขาบอกว่าประมาณสอง สาม ถึงสี่อาทิตย์นะครับต้นมันจะสูงขึ้นแล้วก็ มันจะมีใบแทงออกมาสูงสักประมาณหนึ่งฟุตนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าอีกหนึ่งเดือนตามที่เขาบอกมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับอ่านี่อันนี้คือต้น ที่ แทงรากสามอาทิตย์นะครับแล้วเอาลงกระถางอีกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน นะครับตัวนี้กำลังออกเลยเนี่ยเห็นไหม นี่กำลังแทงยอดออกมานะครับหวังว่าสักสองอาทิตย์น่าจะสูงทันเพื่อนๆและต้นนี้นะครับพี่ใหญ่ของกลุ่มนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกสองเมล็ดนี้นะครับ ที่ยังรอให้ ราก ออกก่อนนะครับ ถึงจะเอาไปลงดินนะครับ ผมจะลองมาดูนะครับ ว่าวิธีไหนมันจะทำให้ต้นโตได้เร็วกว่ากัน คือ เอาลงดินเลย เมื่อแบบว่ามีรอยแตกและมีรอยรากออกมาบ้างแล้ว หรือว่าต้องแช่น้ำในลักษณะแบบนี้ก่อน อันไหนจะโตเร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อีกภายในหนึ่งเดือน ผมจะมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งว่าไอ้เจ้าสี่ต้นเนี้ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ และสองต้นเนี้ยจะโตได้อีกสักเท่าไหร่กันนะครับ อย่าลืมนะครับท้ายคลิปผมจะมีรูปตัวอย่าง อะโวคาโดซึ่งเป็นผลผลิตจากการเพาะเมล็ดของของ ที่บ้านผมเองนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็หวังว่าอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าจะได้กินอะโวคาโดที่สวนหลังบ้านนะครับสำหรับกิจกรรมยามว่างในช่วง weekend วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ บอกเลยว่าการปลูกต้นไม้นะครับ พอเราเห็นมันเจริญเติบโตขึ้น มันทำให้รู้สึกว่ามีความสุขนะ มันชุ่มชื่นหัวใจ มันเป็นอีกหนึ่ง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่ดีมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองหันมาปลูกต้นไม้กันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ พอเราเห็นมันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะรู้สึก มีความสุขนะครับ หวังว่าคุณจะ enjoy กับกิจกรรมแบบนี้นะครับ Have a good weekend. Bye.